เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง นางวิชดาวังเสมอ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย นางนวรัตน์เอกภาพันธ์ นางหัตถยาสงวนพงศ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย สรุปผลงานการดำเนินงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย และกิ่งกาชาดอำเภอ ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2556 ดังนี้ ด้านการรับบริจาคโลหิต เดือนมิถุนายนออกรับบริจาคโลหิต 9 ครั้ง ได้โลหิต 400,400 ซีซี เดือนกรกฎาคมออกรับบริจาคโลหิต 7 ครั้ง ได้โลหิต 238,000 ซีซี เดือนสิงหาคมออกรับบริจาคโลหิต 10 ครั้ง ได้โลหิต 488,600 ซีซี เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ร่วมกับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ จัดกิจกรรมวันผู้รับบริจาคโลหิต ประจำปี 2556 ณ มูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงราย โดยนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน นางวิชดาวังเสมอ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายกล่าวรายงาน มีผู้ร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 311 ราย ได้โลหิต 108,850 ซีซี จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 ณ มูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงราย มีผู้ร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 367 ราย ได้โลหิต 128,450 ซีซี ด้านการสงเคราะห์และบรรเทาทุกข์ มอบเงินจำนวน 6,000 บาท และถุงยังชีพ 3 ชุด ให้แก่ครอบครัวผู้พิการจำนวน 3 ราย มอบเงินและถุงยังชีพ ช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย รายละ 3,000 บาท ถุงยังชีพมูลค่า 500 บาท รายละ 1 ชุด รวม 4 ราย เป็นเงิน 12,000 บาท เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ร่วมกับจังหวัดเชียงราย มอบถุงยังชีพให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมบ้านเรือน และพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย ในพื้นที่อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย จำนวน 450 ครอบครัว และมอบถุงยังชีพจำนวน 1,000 ชุด รวมมูลค่า 450,000 บาท ในพื้นที่อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอในจังหวัดเชียงราย ร่วมโครงการแว่นสายตาสภากาชาดไทย เพื่อเด็กนักเรียนในชนบท โดยแพทย์หญิงอุไรวรรณ ตินนางวัฒนะ จักษุแพทย์และพยาบาล จากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย จำนวน 3,122 ราย ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2556 การดำเนินงานในโครงการกาชาดเชียงราย ห่วงใยใส่ใจเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาส โดยการมอบจักรยานให้แก่เด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสและเรียนดีในจังหวัดเชียงราย รวมมอบจักรยาน 160 คัน มูลค่า 200,000 บาท การดำเนินงานโครงการกาชาดเชียงรายใส่ใจผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยการมอบรถเข็นและถุงยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินได้ในจังหวัดเชียงราย รวมมอบรถเข็น 36 คัน มูลค่า 122,400 บาท มอบเงินจำนวน 2,000 บาท และถุงยังชีพมูลค่า 500 บาท ให้แก่ผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานดูแล ณ ชุมชนบ้านหนองบัว อำเภอเมืองเชียงราย เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย และกิ่งกาชาดอำเภอพาน เป็นตัวแทนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทย มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กที่บิดาเสียชีวิต จากภัยพิบัติคลื่นสึนามิที่ภาคใต้ จำนวน 2 ราย รายละ 3,000 บาท ณ โรงเรียนเทศบาล 1 อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย งานในโครงการพระราชดำริ เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เยี่ยมและมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และของใช้จำเป็นให้แก่ผู้ป่วย ในพระราชานุเคราะห์จำนวน 3 ราย ดังนี้ มอบเงินค่าเดินทางในการเดินทางไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่เด็กชายวัจกร โมคศักดิ์ ป่วยเป็นแผลติดเชื้อ ณ บริเวณใบหน้า มอบที่นอนลมป้องกันแผลกดทับ และเครื่องปั่นอาหารให้แก่นายสุรพล อายุ 40 ปี เนื่องจากประสบอุบัติเหตุเป็นอัมพาต มอบถุงยังชีพและผ้าอ้อมผู้ใหญ่ใช้แล้วทิ้ง และเครื่องปั่นอาหารให้แก่นางสาวจิรวรรณ นิลวิเชียร อายุ 20 ปี ซึ่งป่วยเป็นอัมพาต วิชดา วังเสมอ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดโครงการฝึกพูด เด็กปากแหว่งเพดานโหว่ ตามรูปแบบการฝึกพูดแบบชุมชนของขอนแก่น ณ YMCA เชียงราย ร่วมกับสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย โดยนายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ องค์สภานายิกาสภากาชาดไทย และคณะมอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน จำนวน 500 ครัวเรือน และเทศบาลสายน้ำคำ ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จัน จำนวน 500 ครัวเรือน กิจกรรมด้านยุวกาชาด อาสากาชาด นางวิชดา วังเสมอ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย เป็นประธานพิธี เข้าประจำหมู่ยุวกาชาดใหม่ ณ โรงเรียนอนุบาลเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย และเป็นประธานพิธีฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด หลักสูตรผู้นำยุวกาชาดรุ่นที่ 902 ณ ค่ายฝึกอบรมโรงเรียนดอนชัยวิทยาคม อำเภอเมืองเชียงราย กิจกรรมพิเศษอื่นๆ นางวิชดาวังเสมอ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย นายกกิ่งกาชาดอำเภอ และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 3 เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ร่วมกับแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดเชียงราย และสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยเชียงราย จัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิง เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสสัปดาห์วันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2556 ณ เรือนจำกลางเชียงราย ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม นางวิชดาวังเสมอ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดโครงการสร้างรอยยิ้ม ส่งพลังใจสู้ภัยมะเร็งเต้านม ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงราย
ไปเต๊อะไปแอ่วจังหวัดเจียงฮาย ไป ไปเต๊อะไปแอ่ว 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 ไปเต๊อะไปแอ่วจังหวัดเจียง